ทำไมสองคนนั้นไปซื้อน้ำนานจังให้ไปซื้อน้ำนะไม่ได้ไปผลิตเอง
เดี๋ยวก็คงมาแล้วนาคนน่าจะเยอะรอหน่อยนะ
นานจัง
นั่นไงมาแล้ว
น้ำเย็นๆมาแล้วจ้า
ทำไมช้าจังเลยแก
คิวยาวมากแก
ใช่ใช่ใช่แม่ค้าน่ะทำช้ามาก ควรจะเปลี่ยนชื่อร้านธรรมดาเป็นชื่อร้านป้าเฉยเลยอ่ะแก
จริงแกเฉอยแบบเฉอยเหมือนสล็อตเลยอ่ะ
เนี่ยฉันมีอะไรจะบอกด้วยนะ
อะไรจังเล่ามาเลย
อย่างขำเลยอ่ะไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
ฉันเนี่ยนะ อยากให้พวกแกสองคนไปเห็นกับตาตัวเองจริง ๆ เลย
พวกแกก็อย่าไปว่าเขาสิถ้าพวกเขาได้ยินขึ้นมาพวกเขาจะรู้สึกยังไง
โหเขาไม่ได้ยินหรอกเขาอยู่หน้าหมู่บ้านนู่น
ไอเนี่ยน้ำแข็งก็จะละลายหมดแล้ว
กินกินกินยังตลก
ยังตลกไม่หายเลยอ่ะ
แค่ฟังพวกแกเล่าก็ตลกแล้วอ่ะ
ถ้าได้ไปเห็นนะยิ่งตลกกว่านี้อีก
แกดูนั่นสิคนนั้นผอมมากค่ะยังกับตะเกียบอ่ะ ดูสิแล้วยังมาออกกำลังกายอีก น่าจะเอาเวลานี้ไปซื้อของกินเยอะ
แล้วนั่นดูนั่นสิ ขาเล็กนิดเดียวไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปเดินอ่ะ
แกก็พูดเกินไป
แกพูดดังเกินไปเลยนะ เดี๋ยวพวกเขาก็ได้ยินหรอก งั้นเราพูดเบาๆกันนะ <laughs> กินน้ำกันเถอะ แกดูผู้หญิงคนนั้นดิเจอคนอ้วนอีกแล้วอ่ะแก
<laughs> ดูสิขาใหญ่ขนาดนั้นจะออกกำลังกายไหวเหรอ
พอได้แล้วพวกแกมันเริ่มไม่ตลกแล้วนะ ถ้าเขาได้ยินขึ้นมาเอาเรื่องพวกแก พวกแกจะเอายังไง เขาไม่ได้ยินหรอก ก็มันเรื่องจริงอีกคนก็อ้วนอีกคนก็ผอมแก
ๆ ไม่เหมือนพวกเราหรอกอยู่เฉยๆก็ดูดี
เขาหัวเราะสนุกกันจัง
ช่างเขาเถอะนะคะคุณ
จัง ที่เห็นใส่เสื้อใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่ปิดพุงไม่ใช่หรอ แล้วนาฬิกาผ่อนอยู่ไม่ใช่หรอ หมดหรือยังล่ะ ยิงที่เธอใส่ของแพงๆเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่เป็นของก๊อปทั้งหมดมันไม่ใช่หรอ นัสเธอก็ดูดีนะ แล้วที่เธอไปว่าคนนั้นผอมอ่ะ แต่เขาก็สูงกว่าเธอนะว่าไหม
คุณคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้พวกเขารู้ว่าการบูลลี่คนอื่นรู้สึกยังไง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เคยถูกบูลลี่เหมือนกันค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ วันหลังก็อย่าไปบูลลี่คนอื่นนะคะ
เห็นไหม เธอไปว่าคนอื่น พวกเธอสนุกแต่คนที่โดนไม่สนุกหรอกนะ
ถ้าวันนี้คุณถูกบูลลี่ หรือเห็นคนที่กำลังบูลลี่คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในโลกของความเป็นจริง หรือโลกโซเชียลมีเดีย จากที่จะโกรธหงุดหงิดหรือโต้ตอบกลับทันที เราอยากบอกคุณว่า อย่าไปโกรธ อย่าไปหงุดหงิด อย่าไปรู้สึกไม่ดี ทุกสิ่งที่เขาทำ เพราะเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้น สิ่งที่เขาพูดไม่ได้หมายถึงเราจะเป็นแบบนั้น อย่าไปจับในสิ่งที่เขาพูดมาตัดสินในชีวิตเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาดูถูกคนอื่นเนี่ย เขาคิดว่าเขาเนี่ยอยู่สูงกว่าคนอื่น นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยอัตรา ซึ่งแน่นอนว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ หรือถ้าเขาด่าด้วยคำหยาบคาย นั่นแปลว่าสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เต็มไปด้วยคำหยาบคาย ถ้าคุณไม่ได้ถูกรายล้อมด้วยคำหยาบคาย คุณจะไม่คิดสิ่งนั้นพูดมันออกมา สิ่งที่เขาพูดการบูลลี่ของเขา ตุกะไม่ได้บอกถึงสิ่งที่คุณเป็น แต่แสดงออกถึงสิ่งที่เขาเป็น แสดงออกถึงความทุกข์ของเขา แสดงออกถึงวุฒิทางความคิดของเขา แสดงออกถึงใจคอของเขา และแสดงออกถึงธรรมะในใจของเขา ถ้าเขาอยากโฆษณาความไม่ดีของตัวเองด้วยผ่านการบูลลี่ ก็ปล่อยเขาไปค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ อย่าให้สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพูดมาตัดสินความสุขทางชีวิตของเราค่ะ
แก ดูสิ อยากให้พวกแกสองคนอะไปเห็นกับตาเลย หาก็
ตาตา